เล่นเกมในรถได้เอาดิ เปิดเพลงให้ฟังหน่อยครับสิริ
ฉันกำลังเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับแอปเล่นเสียงที่คุณต้องการใช้ คุณอยากฟังรายการนี้ด้วยแอปอะไร
ตั้งแผนที่ไปไอคอนสยามให้หน่อย
ขอโทษด้วย ฉันยังแสดงสถานที่ในประเทศไทยไม่ได้
นั่นไงอดไปนะฮะนี่ครับข้อเสียของเจ้า Apple CarPlay ฮะ
ถ้าต้องการทำใน YouTube ต้องลงชื่อสมัครเป็น YouTube Music Premium ที่ youtube.com/musicpremium ก่อน
อ๋อ ตอนนี้อากาศเป็นยังไงบ้าง
อุณหภูมิ 33 องศาและมีแดดจัดเป็นส่วนใหญ่ในตำบลศาลากลาง
ฉลาดจริงๆเลยนะฮะสวัสดีครับ พบกันแล้วนะครับกับช่องสีชัยสตาร์มอนะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ในเจ้า Honda HR-V นะฮะ e:HEV นะครับวันนี้ผมก็จะมา รีวิวเกี่ยวกับนะฮะ Apple Carplay นะฮะแล้วก็ Android Auto นะครับเนาะเราไปดูเจ้า Apple CarPlay ก่อนเลยครับเนาะโอเคครับสำหรับ Apple CarPlay นะครับเราก็จะเริ่มจากการเชื่อมต่อนะครับเราก็ต้องมีสายนะครับ USB Type A to Lightning นะครับนี่ ซึ่งการเสียบนะฮะเราต้องเสียบช่องด้านขวานะครับด้านคนขับนะครับ เสียบเข้าไปเลย ปึ๊บนะ เสร็จแล้วเราก็เอา ด้านที่เป็น Lightning นะครับ เสียบแล้วครับมันก็จะ ขึ้นไปโชว์ เนี่ยครับพอเสียบแล้วนะครับมันจะขึ้นไปโชว์ที่หน้าจอของ วิทยุของเราเลยนะครับเนาะเสร็จแล้วเราก็กด Apple CarPlay ปึ๊บ ไม่ใช่ นี่ CarPlay มันก็ต่อ นะครับ เราต้อง unlock your phone ฟึบ unlock your phone ขึ้นมาแล้วครับนี่ Apple มันก็จะขึ้นมาครับว่า Allow Apple CarPlay แล้วก็ Allow ไป เสร็จแล้วคราวนี้เราก็จะมาควบคุม นี่ได้จากหน้าจอแล้วนะครับโทรศัพท์แล้วก็ เก็บไว้ช่องนี้ได้เลยนี่ช่องนี้ นะเราก็มาดูกันครับว่า เจ้า Apple CarPlay นั้นมีอะไรให้เราใช้งานบ้างนะครับ ปุ่มนี้ นี่ก็จะมี แอป ให้เราเลือก ใช้งานฮะมีแอปโทรศัพท์ แอป Music ของ Apple นะครับอันนี้แล้วก็ เป็น map ของ ของ Safari ของ Apple นะครับ นะนี่แบบของ Apple อันนี้เป็น Message นะครับ อันนี้ Now Playing คืออะไรอ่ะผมไปกดตัวนี้อีกละ ก็เป็นเพลง เป็นเพลงเป็นเพลงนะแอป Honda นะครับ อันนี้ก็ ไม่เป็นไร มีพอดแคสต์ มี News นะครับ แล้วก็มี Audio Book มี Calendar มี Line มี Spotify นี่ผมลงเพิ่ม มี Google Map นะครับ นี่ประมาณนี้ไหนลอง ใช้งาน Siri สิ สวัสดี Siri ไม่ดังฮะ กดนี้สิ Siri หาที่กินข้าวให้หน่อย
ขอโทษด้วย ฉันยังแสดงสถานที่ในประเทศไทยไม่ได้
อ้าวทำไมทำอย่างนั้นล่ะ ไม่เป็นไร Siri เปิดปฏิทินให้หน่อย
ว่ามาเลย
เปิดปฏิทินให้หน่อยครับ นี่ก็จะเปิดปฏิทินให้เรานะครับ เราสามารถสั่งการ Siri จากตรงนี้ได้นะครับ นี่กดปุ่มนี้ นะ
คุณมีอีเวนต์หนึ่งนัดที่ใกล้เข้ามา
ไม่เป็นไรจ้า กดนี่นะ ปึ๊บ นี่ เปิดเพลงให้ฟังหน่อยครับ Siri
ฉันกำลังเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับแอปเล่นเสียงที่คุณต้องการใช้ คุณอยากฟังรายการนี้ด้วยแอปอะไร
Spotify นางก็ฉลาดอยู่นะครับเปิด ไม่ได้ครับโดนลิขสิทธิ์นะครับอันนี้โอเค ก็ประมาณนี้ฮะส่วน Google Map กดได้ครับ นี่ ตั้งแผนที่ไปไอคอนสยามให้หน่อย
ขอโทษด้วย ฉันยังแสดงสถานที่ในประเทศไทยไม่ได้
นั่นไงอดไปนะฮะนี่ครับข้อเสียของเจ้า Apple CarPlay ฮะเราก็ต้องพิมพ์เอง Search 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 นะครับDismiss for setting ไม่ได้เหรอ ไม่เป็นไรฮะ เราก็ประมาณนี้ก่อนนะครับมันก็ทำงานได้ดี เนาะ เลื่อนดีครับในการใช้งานกดอะไรอย่างเงี้ย เนาะแอป LINE ก็ใช้ได้
ฉันจะต้องเข้าถึงข้อมูล ไลน์ ของคุณเพื่อทำสิ่งนี้
โอเค
คุณต้องการให้ฉันเขียนข้อความใหม่ หรือโทรออกให้ไหม
ไม่ต้อง
ฉันจะไม่ทำ คุณต้องการให้ฉันเขียนข้อความใหม่ หรือโทรออกให้ไหม
เขียนข้อความหาหมาน้อย เอาไหม
ไลน์ไม่พบข้อมูลของหมาน้อย
อ้าวเรียบร้อย
คุณต้องการส่งให้ใคร
โอเคไม่เป็นไรขอบคุณมากสิริบ๊ายบาย
ดูแลตัวเอง
<laughs> เนาะก็ประมาณนี้ครับสำหรับApple CarPlay นะครับก็จะมีแอปประมาณนี้ ให้เราใช้งานนะครับนี่ก็ น่าจะเพียงพอสำหรับการให้ความบันเทิงสำหรับเราในการขับรถนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวจะไปดูเจ้า Android Auto กันครับ เหมือนเดิมนะครับสำหรับ Android Auto เราก็ เสียบสายฮะเหมือนกับ Apple CarPlay เลยครับเนาะ ช่องนี้แล้วก็นี่เสียบอันนี้เราก็ไม่ใช้แล้วครับ ทีนี้ดูซิว่า มาเปิดเพลง no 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 ไม่เปิดเพลงนะครับโอเค นี่เดี๋ยวเราไปดูแอปกันครับว่ามีอะไรให้ใช้งานบ้างนะครับ กดตรงนี้ครับ Android Auto ตรงนี้ นี่ฮะแอป นี่ หลายแอปอยู่ Google Map มีแน่นอน ค้นหาสิ พูด ไปไอคอนสยามยังไง
จากตำแหน่งที่คุณอยู่ไปถึงไอคอนสยามใช้เวลาเดินทางด้วยรถยนต์ 35 นาทีเมื่อการจราจรเบาบาง
แล้วก็ กด ไป นำทางฮะ
มุ่งหน้าทางใต้
นี่Google Android Auto ก็จะนั่นกว่า Apple CarPlay นะฮะเพราะว่าเขา worldwide กว่านิดนึงนะฮะเนาะ โอเค ต่อไปเป็นแอปนี่ YouTube Music นะครับเหมือนเดิมฮะที่มีนะครับ นี่มันก็โชว์มาหน้าจอให้เราด้วยนะ Google Map ซูมได้ฮะ ซูมได้แต่ความลื่นไหลผมว่า สู้เจ้าApple CarPlay ไม่ได้นะแต่ว่า ความฉลาดของ ผู้ช่วยของ Android ก็ฉลาดกว่านะเพราะเขา ทั่วโลกกว่านะครับเนาะ โอเค ต่อไปแอปต่อไปกดตรงนี้นะฮะนี่ออกมาหน้าโฮมนี่ YouTube Music นะครับ ผมก็มีเชื่อมไว้ไม่พบคลังเพลง อ้าวเหรอไม่มีคลังเพลงของผมเหรอ เฮ้ย เปิดเพลงจาก YouTube Music
ได้เลย ฟังเพลงใน YouTube ได้เลย ถ้าต้องการทำใน YouTube ต้องลงชื่อสมัครเป็น YouTube Music Premium ที่ youtube.com/musicpremium ก่อน
อ๋อ โอเคตามนั้นนะฮะ เรายังไม่สมัครนะครับก็ข้ามไปนะครับไม่เป็นไร แต่ Spotify เนี่ยฟังได้แน่นอน นี่ เนี่ย play เลย play อยู่นะ มีเสียงนิดนึง นะประมาณนี้ โอเคอยู่นะครับนะ ออกไปนะครับก็มี Google Map Music Spotify โทรศัพท์นะฮะปกติ Home Screen คืออะไรอ๋อออกข้างนอก Home Screen มีเกม Snake คืออะไรโอ้มีเกมไม่เล่นจริงเหรอ จริงดิ เล่นดิ เฮ้ยเล่นเกมได้ ก็ดิด เลเวลหนึ่ง ปั๊บ เฮ้ย จริงไง เฮ้ย เล่นเกมในรถได้เอาดิ เอาดิ มีหลายเกมด้วยนะเนี่ย แต่ว่าก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับในการเล่นเกมบนรถนะครับ เนาะ อะไรเนี่ยพอดแคสต์ก็มี ซัม SmartThings เนาะ ตั้งค่าข่าวสารข้อความ ช่วยเตือนสภาพอากาศนะครับนี่เราก็สามารถเหมือนเดิมครับกดตรงพวงมาลัยนะตรงนี้ ตอนนี้อากาศเป็นยังไงบ้าง
อุณหภูมิ 33 องศาและมีแดดจัดเป็นส่วนใหญ่ในตำบลศาลากลาง
ฉลาดจริงๆเลยนะฮะฉลาดเป็นกฎเลยนะครับ เนาะก็มีประมาณนี้ปรับแต่ง เปิดแอปในโทรศัพท์แล้วนี่ ไปทินก็มีเหมือนกันนะครับไปทิน ก็ เนี่ยเราก็ตั้งอะไรของเราได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ เจ้า Android Auto นะครับ ก็ดีกว่า Apple CarPlay มีเกมให้เล่นด้วย เนาะ ดีนะครับ นี่นะครับก็เป็นการรีวิวนะฮะสำหรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับสำหรับเจ้า Honda HR-V นะฮะ e:HEV นะครับ ข้อเสียอย่างเดียวที่ผมอยากได้ก็คือถ้ามันเป็นแบบว่า Apple CarPlay แบบ Wireless นะ Android Auto แบบ Wireless จะดีมากเลยนะฮะ มันก็จะแบบว่าไม่ต้องเสียบสายให้มันระโยงระยางวุ่นวายไม่เกะกะนะเนี่ยดูดิ เนี่ยมันต้องเสียบสายระโยงระยางให้มันไม่เกะกะมันจะดีมาก แต่ก็ ถือว่าใช้ได้ฮะเพราะว่าลดราคา หลายล้านก็ยังใช้ Apple CarPlay แบบมีสายนะฮะผมเห็นหลายช่องรีวิวเป็น Porsche เป็นอะไรเงี้ยก็ยังเป็นแบบมีสายนะครับ เนาะอันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับ คลิปการรีวิว Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto สำหรับ Honda HR-V e:HEV ครับ วิดีโอหน้าคลิปหน้าฮะอย่าลืมครับยังอยู่กับเจ้า Honda HR-V กันอีกนะฮะก่อนนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย